เอาไม่ยกใกล้ๆเราก็ได้
อืมยกแม่
ชัดมาก ถ้าไม่หล่อแล้วจบ ชัดเกินไปไหมมาร์ค
ไม่หล่อพี่ให้โหลดปิดไงเขาให้โหลดปิดไงเป็นรายการอื่น
อ๋อไม่เป็นไรครับ อยากฟังเสียงมา
มานั่งเต็มเต็มตูดจะได้ลูก
ไม่มีหูหูฟังไม่มีเหรอ
มี
เอาไหมอ่ะ
แต่เอามาหรือเปล่า เอาหูฟังไหม
เออถ้าใส่หูฟังจะชัดขึ้นป่ะ
อืมลองดู
ฮะ เออ ใส่หูฟังอาจจะชัดขึ้น
พี่ขวัญเป็นไอทีมอล
ทุกอย่าง
เคลื่อนที่
โดเรมอน คราวหลังพกกระเป๋าเงินอันนี้มา เป็นกระเป๋าเดินทางไปเลย
เสีย แล้วพอไม่มีนะก็จะมาจมหา
อืม
พอมีให้ใจกับจม
มีว่าเอามาป่ะ
พี่ปัดเพลงเนี่ย
ฮะ
อัดใหม่อีกรอบพรุ่งนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้อันนี้อย่าเพิ่งลงเด้อนะ
ได้
อันนี้ให้มาร์คเฉยๆก่อนเพราะว่าหน้าไม่ค่อยหล่อมาร์ครู้มุมมาร์คต้องทำยังไง
ทำไมอ่ะ หนูสามารถทำหน้าให้หล่อกว่านี้ได้ป่ะ
ถูกต้องครับ มาร์คต้องไม่ทำตาลอย
ใส่ผมด้วยใช่ป่ะ
เดี๋ยว